ไปเรื่อยไปเจื่อย PODCAST สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไปเรื่อยไปเจื่อย PODCAST นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ โดย อี พี นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสิทธิ์ที่จะตัดขาดจากการติดต่อค่ะ หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะงงนะคะว่าตัดขาดการติดต่อในเรื่องอะไรนะคะ ในเรื่องของการติดต่อนอกเหนือเวลาทำงานนั่นเองค่ะ แน่นอนเลยค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆบริษัทนะคะ น่าจะทำงานแบบ work from home นะคะ แล้วก็น่าจะเคยประสบพบเจอกับปัญหานี้บ่อยมากๆเลยค่ะ ก็คือมีการติดต่อเรื่องงานนะคะ นอกเหนือเวลาทำงานไปแล้วนะคะ อย่างเช่นเราเลิกงานแล้ว แล้วก็มีการคุยเรื่องงาน หรือว่ามีการติดต่อเรื่องงานในเวลาที่เราเลิกงานไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์เข้ามา การส่งไลน์ส่งแชทนะคะ หรือว่าการส่งอีเมลเข้ามา ซึ่งในต่างประเทศนะคะ เขามีการออกกฎเป็นแบบกฎหมายแรงงานเลยนะคะ Right to Disconnect นะคะ ที่อนุญาตให้ลูกจ้างแล้วก็แรงงานทั่วไปเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องตอบอีเมล หรือว่าพิมพ์แชทตอบกลับนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับงานนอกเหนือเวลาทำงานอีกต่อไปค่ะ ช่วง work from home นะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้สึกว่าเวลาส่วนตัวของตัวเองเนี่ยหายไปเยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็เวลาการทำงานเนี่ยที่ดูจะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มากกว่าตอนที่เราทำงานที่ออฟฟิศซะอีกค่ะ ด้วยความที่เทคโนโลยีสมัยนี้นะคะ มันช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น หลายครั้งเลยนะคะที่การคุยงานเนี่ยมักจะไม่จบอยู่แค่ในเวลาการทำงานค่ะจนบางทีนะคะ เราเองก็ชินและก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้ว บางคนนะคะเจอข้อความทวงงานในบ่ายวันอาทิตย์ หรือว่าห้าทุ่มเที่ยงคืนในวันทำงาน ซึ่งมันอาจจะเป็นเวลาที่แบบเลิกงานไปแล้วนะคะ แต่ก็ทำให้สร้างความกังวลใจให้กับผู้รับค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเห็นแจ้งเตือนเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามีงานเนี่ยที่กำลังรอเราอยู่ แน่นอนเลยค่ะว่ามันเป็นการทำลายเวลาส่วนตัวของผู้รับและถ้าเกิดว่าผู้รับนะคะทำแบบนี้จนกลายเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วอยู่มาวันนึงเนี่ยเราเนี่ยไม่สะดวกที่จะตอบกลับข้อความหรือว่าโทรกลับนะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเราที่เราไม่ยอมตอบกลับค่ะ แล้วอย่างที่แจ้งไปข้างต้นนะคะ ว่าในต่างประเทศเนี่ยมีการออกกฎหมายแรงงาน Right to Disconnect ขึ้นมานะคะ และต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากไหน ต้นกำเนิดของกฎหมาย Right to Disconnect เนี่ยมาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ที่ลูกจ้างหรือว่าแรงงานทั่วไปเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องตอบอีเมลหรือว่าแชทนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับงานนอกเวลาทำงานอีกต่อไปค่ะ โดยเขามีข้อกำหนดว่าบริษัทหรือว่าองค์กรใดในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยที่มีลูกจ้างมากกว่า ห้าสิบ คนขึ้นไปนะคะ จะถูกใช้กฎหมายนี้แบบอัตโนมัติไปเลยค่ะ เพื่อลดปัญหาการทำงานล่วงเวลาแล้วก็เพิ่มเวลาส่วนตัวให้กับพนักงานนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าบริษัทใดนะคะ มีรูปแบบการทำงานที่จำเป็นที่จะต้องติดต่อกับลูกจ้างนอกเวลาทำงานนะคะ ก็จะต้องมีการออกใบอนุญาตแล้วก็ระบุข้อตกลงที่ชัดเจนค่ะ กฎหมายนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่ที่ประเทศฝรั่งเศสประเทศเดียวค่ะ ยังมีประเทศอื่นๆนะคะที่มีผลบังคับใช้กฎหมายนี้แล้ว แล้วก็บางประเทศเนี่ยกำลังผลักดันกฎหมายนี้อยู่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นประเทศอิตาลีนะคะ ก็มีผลบังคับใช้กฎหมาย Right to Disconnect แล้วค่ะ โดยกำหนดว่าในช่วงเวลาพักผ่อนของพนักงานเนี่ยจะไม่ถูกรบกวนหรือว่าถูกติดต่อด้วยเครื่องมือสื่อสารใดๆจากองค์กรค่ะ ประเทศแคนาดาในรัฐออนแทรีโอนะคะ ก็มีการผลักดันกฎหมายนี้เหมือนกันค่ะ โดยองค์กรไหนนะคะที่มีลูกจ้างมากกว่า ยี่สิบห้า คนเนี่ยจะต้องออกนโยบายที่เคารพต่อชีวิตส่วนตัวของลูกจ้างค่ะ โดยยึดหลัก Right to Disconnect นะคะ แต่ว่ากฎหมายนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกบังคับใช้กับภาพรวมทั้งประเทศของเขานะคะ ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาต่อไปในอนาคตค่ะ ส่วนประเทศเยอรมนีนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีกฎหมายนี้อย่างชัดเจนค่ะ แต่ว่าประเทศเยอรมนีเนี่ยก็เป็นประเทศแรกๆเลยนะคะ ที่สร้างความตระหนักเกี่ยวกับ Right to Disconnect ค่ะ บริษัทใหญ่ๆหลายๆแห่งในประเทศเยอรมนีเนี่ยก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิทธิ์ที่จะไม่ติดต่อเรื่องงานกับพนักงานนอกเวลาทำงานค่ะ และอีกหนึ่งประเทศนะคะ ก็คือประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ก็มีการหยิบยกประเด็นนะคะ การให้สิทธิ์แก่พนักงานตัดขาดการเชื่อมต่อที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในเวลาหลังเลิกงานหรือว่านอกเวลาทำการค่ะ และพนักงานนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการพูดคุยเรื่องงานนะคะ ในช่วงหลังเวลาเลิกงานไปแล้วค่ะ ซึ่งพนักงานที่ปฏิเสธเนี่ยก็จะไม่ถูกลงโทษนะคะ หรือว่าถูกกล่าวหาว่าผิดค่ะ สรุปให้เข้าใจง่ายๆเลย Right to Disconnect นะคะ ก็คือสิทธิ์ของพนักงานที่จะปฏิเสธการติดต่อพูดคุยเรื่องงานนอกเวลางาน ทั้งการพูดคุยแบบโทรหรือว่าการทิ้งข้อความไว้ในทุกๆช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ อีเมล หรือว่าข้อความนะคะ เป้าหมายก็เพื่อคุ้มครองชีวิตส่วนตัวให้แยกออกจากเวลางานอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ และพนักงานนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบกลับหลังเวลาเลิกงานด้วยนะคะ โดยไม่นับว่าเป็นความผิดค่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะคะ บางบริษัทเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นเรื่องเวลาทำงาน จึงทำให้ไม่สามารถระบุเวลาทำงานได้แบบเป๊ะๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะต้องดูพื้นฐานขององค์กรแล้วก็รูปแบบการทำงานของเราเองด้วยนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร ถ้ากฎหมายนี้นะคะ ถูกบังคับใช้ในประเทศไทยเนี่ย เราก็เห็นด้วยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องไม่เหมารวมบังคับใช้กฎหมายนี้ทุกธุรกิจนะคะ อาจจะต้องมีการหาข้อมูลว่ากฎหมายนี้เนี่ยเหมาะที่จะคุ้มครองแรงงานรูปแบบใดค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ ฝากติดตามไปเรื่อยไปเจื่อย PODCAST EP หน้าด้วยค่ะ และเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ